ครับวันนี้มาสอนวิธีการใช้ตัว AutoBlowdown นะครับของ GF รุ่น 9900 ครับผม ก็ ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้นะครับวัดค่าอยู่ที่ 1,350 ไมโครซีเมนส์นะฮะ สายจะต่อท่อไปที่ ด้านบนนะฮะโดยน้ำจะเข้าจากน้ำที่ออกจาก Cooling Tower นะครับแล้วก็มา เข้าตัวน้ำ กลับนะครับผม ท่อจะอยู่ตรงนี้ โอเคครับวิธีเข้าเซตตัว GF 9900 นะครับผมกด Enter 3 วินาที ครับแล้วก็มาที่ Relay กด Enter นะครับ ของเราจะใช้ที่ Relay 2 นะครับเราก็ กดไปที่ Relay 2 ไปที่โหมดนะครับกด Enter เข้า กดตัวนี้นะครับบวก ขวามือนะครับโค้ดคือขึ้น3ทีนะครับ1 2 3แล้วก็ลง โหมดตอนนี้จะเซตเป็น High High ก็คือเมื่อ High นะครับตัว Relay จะทำงานนะครับ ก็ลองดูนะครับว่ามันมีอะไร High แล้วก็ Enter ครับ พอ Enter นะเราลองเข้าไปดู ตอนนี้เราเซต High อยู่ที่ 2,200 นะครับ Relay จะไม่ทำงานนะฮะ ลงมานะครับ Hysteresis คือถ้าเกิดลดมา 200 นะครับเหลือ 2,000 นะครับ Relay จะหยุดทำงานแล้วก็รอคำสั่งใหม่จนถึง 2,200 นะครับ Relay เป็น0นะครับผม นี้เรามาลองดูนะครับว่า ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 1,300 ใช่ไหมเราลองเซตค่า ให้ต่ำกว่านะครับ ดูที่ Relay 2จะทำงานไหมครับกด Enter นะครับ กดขวามือนะครับ แล้วเราก็ลดมาที่ 1,000 1,200 ก็ได้ครับเมื่อกี้น่าจะประมาณ 1,300 กด Enter นะครับ เพื่อเซฟ พอมาปุ๊บสังเกตนะครับ Relay 2จะทำงานเราบิดไปที่ auto วาล์ว ตัวไฟจะทำงานนะครับ แล้วลองมาเซตกลับนะครับ มันก็จะทำงานจนถึงเหลือ 1,000 นะฮะแต่ตอนนี้ประมาณ 1,300 นะครับ เราเซตใหม่ให้มันอยู่ที่ประมาณ 2,000 เหมือนเดิมนะครับ Test relay จะดับลงนะครับ ตัววาล์วก็ดับลงนะครับ ถ้าจะกลับนะครับก็คือลองดูใหม่ ลดลง200จะหยุดทำงานนะครับกลับไปก็ กลับกด2อันนี้นะครับพร้อมกัน อยู่ประมาณ 1,300 ครับ relay จะไม่ทำงาน หรือเราสามารถสั่ง manual ได้นะครับ อันนี้เป็น off manual blowdown ก็จะ วาล์วก็จะทำงานนะครับ น้ำก็จะไหลออก โอเคครับผม